พระอาจารย์ครับผมอยากทราบการ นั่งวิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่โต๊ะนี่พระอาจารย์ได้ทราบมาตั้งแต่สมัยก่อนบวชเลยใช่ไหมครับพระอาจารย์
ตั้งแต่อายุสัก10 กว่าขวบ
เป็นยังไงครับอาจารย์ผมเห็นอะไรมีการชักพระด้วยครับพระอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะ
ครับผม
หลวงปู่นะให้ภาวนาพุทโธก่อน
ครับ
ภาวนาพุทโธเสร็จร้อยแล้วเอาพระไว้ที่เหนือสะดือ
อือฮึ
แล้วก็ให้ขึ้นมาที่อก
ครับอาจารย์
จากอกแล้วก็มาไหล่ซ้ายไหล่ขวา
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นมาที่ศีรษะพอขึ้นมาที่ศีรษะก็ ให้พิจารณาที่ศีรษะนั้นเป็นวิปัสสนา
ให้ทำทุกวันเหรอครับอาจารย์
ให้ทำตลอดจนขึ้นให้ได้ให้จำให้แม่น
แล้วเราจะรู้ยังไงว่าสำเร็จไม่สำเร็จอาจารย์
ก็เราก็ต้องใช้จิตละมองนะขึ้นมาให้พระขึ้นมา
อย่างนี้เหมือนกับวัดปากน้ำ
สำเร็จจะบอกไม่ได้หรอฮะไม่มีใครบอกได้
เหมือนกับวัดปากน้ำไหมครับอาจารย์
คล้ายแต่ไม่ใช่
คล้ายกันเหรอครับ
คล้ายแต่ไม่ใช่
แล้วภาวนาอะไรครับเมื่อกี้
ภาวนาพุทโธ
พุทโธเหรอครับ
หายใจเข้าพุทออกโธ
อืม
ของหลวงปู่ที่ใช้พุทโธไม่เลยใช้สัมมาอรหันต์
อาจารย์นี่รู้ตั้งแต่สมัยยังไม่บวชเลยฮะศาสตร์นี้
ก็เป็นเด็กฮะเป็นเด็ก
เป็นเด็กทำแบบนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยครับอาจารย์
ใช่ เพราะเขาที่บ้านขับรถให้หลวงปู่ขับรถรับส่งหลวงปู่ประจำ
หลวง โอ้โห
หลวงปู่ก็มาที่บ้านหลายครั้ง
ครับ
ฮะ
โอ้โหหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับอาจารย์
ก็งานศพปู่มาหลวงปู่ก็ไปแจกวัตถุมงคลให้
ครับ ครับอาจารย์ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับอาจารย์